สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับลายเกมเศรษฐี วันนี้ผมก็จะมาเล่น เกมเศรษฐีให้ดูอีกแล้วนะครับ โดยการใช้ตัวคีมูลนะโหเป็นการทอยพลาดที่แบบน่าเสียดายมากเลยทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะเรามา เดี๋ยวเราจะมาเล่นก่อนแล้วก็ค่อยส่องจี้เขาอีกทีหนึ่งเนาะ ทีนี้เราก็ไม่สามารถเบิ้ลได้แล้ว3 5อะไรก็ได้5โอเคไม่เป็นไร โอ้โหเขามีโดรนด้วยนะ โดรนระเบิด โอ้ เป็น dark drone ด้วย โอ้ อยากได้ แล้วก็มีลูกเต๋า ไม่ใช่สิ มีสเก็ตบอร์ด paintball ภาวนาขอให้เขาอย่า ชนะเราก็พอ ที่จะทำแบบนี้ไม่ได้ อ๋อ ของเราขุดแล้วนะ เขาน่าจะ โอเค กลัวเขาทาสีอย่างเดียว เราไม่กลัวอะไรเลย เรากลัวเขาทาสี แล้วมันไปที่5พอดีอ่ะ เป็นอะไรที่อันตราย ยังไงพี่จะเลือกตรงไหน แล้วก็ยังไงต่อ เรามาตรงนี้ก่อนนะ กลัวอย่างเดียว กลัวทาสีนะทุกคน อย่าทาสีนะพี่ อย่านะ โอ้ย อย่า อย่า โอเค อีกที่หนึ่ง ถ้ายิงตรงนั้นคือจบเลยนะ โอเค ยังจะออกมาเหรอ เขาใกล้จะชนะแล้วทุกคน อ๋อ เขาเบิ้ลไม่ได้นะ ทีนี้ทำไมเขาถึงเบิ้ลได้ เมื่อกี้เขาไปตกคุกมา โอเค เรามาตรงนี้ก่อนนะ แล้วเราจะไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าเดี๋ยวมันกลัวว่า เดี๋ยวเรากลัวว่ามันจะ ยิงระเบิดนะ ทีนี้เราก็สร้างไปเลย แต่มันจะไม่ต้องสร้างนะ แค่แบบให้ตก ให้เขาแบบ ถ้าสร้างนี่ยิงระเบิดแน่ทีนี้ เราก็จะมากลับหลัง 16 ไปเลย ออก 10 ไม่เป็นไรนะ น่าจะเตะทีนึง จ่ายไหมล่ะ เอาให้เขาไป โอ้โห แพงเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ต้องให้เขานะทุกคน โอเค มันไม่มีอ๋อมันมีแจ็คแพดนี่ด้วยนะ ยังไงพี่ มันไม่ออกแล้วพี่ทีนี้จบแล้วชีวิตพี่จบแล้วจะบอกให้ อ๋อมันออกแต่ว่ามันไม่ได้สร้างให้มันแต่มันสร้างให้เราเฉยๆเริ่มน่ากลัวแล้วทุกคนตอนนี้ อย่านะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้าเขาทอย12คือแบบมันก็ได้เลือกใช่ไหมโอเคถือว่ายังรอดอยู่นะ ยัง รอดอยู่ไหม รอดจริงใช่ไหม เลือกไปยังอ๋อเขาจะกลับไปเอาธนูนะ โอเค ยังจะยิงอยู่อ๋อยิงไปพี่ เราจะเบิ้ลสองกลับหลัง ทีนี้โดนแน่พี่โดนฉันแน่ เราจะไม่เอานะ โอ้ย ขอธนูเขาอย่าออกธนูเขาไม่ออกแล้วทีนี้เป็นแค่อีโวแต่โหดเกินไปแล้วตัวเนี้ย ไปลงหลุม มันเบิ้ลได้ด้วยนะมันเบิ้ลดีนะไอตัวเนี้ย อย่านะพี่อย่า โอเค ยังไงพี่ยังไงพี่ทำไงต่อ เลือกพื้นที่นี่คือยังไงเหรอฉันไม่เข้าใจ จะไปเอาธนูอีก ใจคอนี่จะไม่ให้พักผ่อนกันเลยเหรอ ยังไงโอเคขอไปตรงนี้ก่อนนะ เอายังไง เอา ตีแม่งเลยทีนี้ ตายแน่ แล้วเขาก็ตายนะเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูอีกตาหนึ่งนะ สายฟรีก็โหดได้นะทุกคนจะบอกว่าไม่ใช่แค่แบบ ไม่จำเป็นต้องแบบ เราจะต้อง สายเติมอย่างเดียวอย่างเงี้ยเราสายฟรีเราก็สามารถสู้เขาได้เดี๋ยวอยากเจอคีมูนมากแต่ว่าขอ อยากเจอคีมูนแบบคอสตูมเงี้ยหรือว่าไกอาคอสตูมอย่างเงี้ย โอ้โหพูดถึงก็เจอพอดีเลยมา ดูว่าสายฟรีกับสายเติมโอ้โหใครจะโหดกว่ากัน ที่สำคัญนางมีแบบนี่ด้วยนะ ทีนี้แหละ เราจะเอาชนะนางให้ได้ โอ้ย โอ้โห มือมันติดนิดเดียวเองนะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร พูดไหม เราเอาตรงนี้ก่อนนะ เพื่อที่จะได้แบบกันโดนเขาขุด ทีนี้เราก็ เตรียมหายนะได้เลย อย่าดูด ป้องกัน เราไม่มีป้องกันนะ มีแค่หมวกอย่างเดียว ยังไงพี่ยังไง โอ้โห หมวกหายแล้วทีนี้โล่ก็ไม่มี หวังพึ่งปาฏิหาริย์จากหมวกอย่างเดียว ความแพงของนางคือ18จำเป็นต้องใส่ละ แต่นางฟ้ามีแน่นอน ฉันว่าแล้ว ทีนี้คืออย่าออกนะพี่ฉันขอร้อง อย่าออกเลยนะ อย่าดูดเลยนะพี่ฉันขอเถอะ เท่าไหร่เนี่ย 6M ตายเลยแบบไม่ทันได้กู้ไม่ทันได้อะไรเลยนะ โหย มันฟุกเฉยๆนะทุกคน มันไม่ใช่ว่ามันไม่ได้โหดหรอกไอ้ไม้อาไอ้ไกอาเมื่อกี้ที่จริงมันไม่ได้โหดแค่มันฟุกเฉยๆโอ้อยากเจอไม่อยากเจอตัวกระปุกแบบนี้ ได้เล่นก่อนทุกตาเลยเหรอ ให้พี่แพ้เถอะถ้าขนาดเนี้ย ดูนะมันจะผูกเชื่อไหม ไม่มีผิด มันเกมมันไม่ให้เราชนะแล้วอ่ะ เมื่อกี้ฉันเบิ้ลไปหมดหรือยัง ช่างมันเถอะเบิ้ลไปอีกทีนึงก็แล้วกัน มันจะผุดตรงกลาง 3อย่านะ เอาพี่จะทำยังไง เขามีไพ่ทาโร่นะ แล้วก็บัตรเชิญ แปลนยานอวกาศดรอปแล้วก็ดาร์คทูมูไททัน เบิ้ลไหมเมื่อกี้ฉันลืมดู กูมีไฮอ่ะกูมีไฮเข้าใจไหมกูมีไฮ โอเคนะทุกคน เรามีโอกาสสูงแล้วทีนี้ ไปมุมไหม โอเค จบบริบูรณ์นะชีวิตเธอ โอ๊ย เป็นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย แพงขนาดนั้นเลยเหรอ ขายสำเร็จ โอ้โห ฉันลืมไป ฉันไม่ได้ลืมหรอก แต่ฉันแค่ไม่คิดว่ามันจะแพงขนาดนั้นเฉยๆมันอ๋อ ไอ้ไพ่ผีนี่เอง เออ จำไว้ ไอ้ไพ่ผี เองทำให้อะไรอะไรมันแพงขึ้น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ออกไหม ออกเถอะพี่ได้วาร์ปหน่อย ไม่ได้วาร์ป เบิ้ล12ให้ได้ เราจะมาตรงนี้นะ ถามว่าทำไมต้องมาตรงนี้ เพราะว่าเราจะได้เบิ้ลต่อไปทีง่ายหน่อย ถึงกับต้องกัดฟันเลยนะ ยังไม่โดน เราก็จะมาตรงนี้ โอ้โห โอ้ย เงินกู้แบบ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะตกตรงนั้นนะที่จริงอ่ะ โอ้ตายแล้ว แบบนี้ตายแล้วพี่ โอ้ย ฉันไม่น่าไปเจอเลย ไม่น่าไปว่าให้เขาว่ากระโปกเลย มันกวนฉันนะทุกคน เกมมันรังแกฉันน่ะ ฉันยอมตายแล้วทีนี้ คืออะไรอ่ะ ยังจะเรียกอยู่เหรอ นี่ฉันไม่คิดว่าฉันจะออกมาได้แล้วนะเนี่ย เอาเรียกมา อยากทำอะไรก็เชิญ ยอมตายแล้ว หมวก ออกมาทำหาอะไรตอนนี้เนี่ย ท้อเหลือเกินพี่ฉันบอกตามตรงเลย ว่าฉันท้อเหลือเกิน ฉันไม่น่าบอกเขาไปเลยว่าเขาแบบ เกมนี้เขาจะให้ฉันชนะแค่ตาเดียวงี้เหรอ โอ้โหเดี๋ยวนะแต่นี้ฉันจะยอมแพ้ ฉันจะให้เขาชนะบ้างแบบว่าทำบุญอย่างเงี้ยฉันสงสารเขาดูคนนี้เขามาเล่นสิ ฉันจะไปยอมเพราะยังไงเราก็แพ้อยู่แล้วใช่ไหมเราก็ใจดีซะหน่อย เดี๋ยวเราจะไปตกให้เขานะ เดี๋ยวพี่ไม่ต้องกลัวฉันจะไปตกให้พี่เอง เพราะว่ายังไงฉันก็ต้องแพ้อยู่แล้วฉันไม่อยากเสียเวลาด้วย ฉันตกหลังนี้เอง โอเค ขอให้พี่ชนะนะพี่ ฉันสงสารการ์ดพี่เหมือนกันที่จริงอ่ะ ฉันจะไปตก10ให้ ขอให้พี่ชนะนะ เราทำบุญนะทุกคนเราทำบุญ เอ๊ะ อ๋อ ใช้การ์ดไปโอเค ไม่ใช้พี่พี่จะล้มนะ ขอให้โชคดีไอ้น้อง โอเคจบเกมนะทุกคนเราทำบุญให้น้องเขาหน่อย เพื่อที่ว่าเราจะไปลุ้นการ์ดต่อ เราลุ้นการ์ดเราบางทีเราอาจจะได้ของดีก็ได้จริงไหมเพราะว่าเราทำบุญ ทำบุญคือว่าแบบยังไงเราก็จะแพ้อยู่แล้วไม่อยากเล่นต่ออย่างเงี้ย เรามาเล่นอีกตาหนึ่งก็ได้ใช่ไหมเรามาเริ่มต้นใหม่ รวมการ์ดอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้นะทุกคนการรวมการ์ดของเรา นี่เรามีอยู่ทั้งหมด1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่6คู่7คู่8คู่9คู่100ไม่สิ10 11 12 13มีประมาณ13คู่นะทุกคน รวมที่เราจะได้แถวล่างคือเรามีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นอนูบิสหรือว่า เอโรนี่ ไอตัวนี้ชื่ออะไรนะ ไอตัวที่มันยิงธนูอ่ะไอตัวนี้มันชื่ออะไรอ่ะ มันคาใจฉันขอไปดูหน่อยสิ มันคาใจมันคาเนี่ยไอตัวเนี้ย อาร์เทมิสอาร์เทมิสกระโปกเนี่ยเมื่อกี้ อาร์เทมิสแล้วก็ อีโวพิวคือเรามีหมดเลยนะแถวเนี้ยแล้วก็ข้างบนก็ ที่เรายังไม่มีก็คือ ไอ้สองตัวสุดท้ายเจ้าหญิงมาอยู่กับอีกตัวหนึ่งอ่ะสควีนสแกนหรือเปล่าก็ไม่รู้เรามาดูกันเลยว่าเราจะได้อะไรถามว่าเราอยากได้ไหมเราไม่ได้อยากได้อะไรนะเพราะเรามีหมดแล้ว ส่วนไอ้สองตัวนั้นก็ถามว่าโหดไหมมันก็ไม่โหดแต่เพราะเรายังไม่มีไงเราก็เอาถือว่าเก็บสะสมไว้เหมือนกัน คู่แรกก็ได้ เกลด้านะ เกลด้ากับไอตัวเนี้ย ไอตัวแรกอะเชื่อเถอะมันจะมาตลอดแหละ นั่นเจ้าหญิงเกียวด้า ทำไมไม่มีแบบโกลเด้นเกลด้ามาเลยเนาะ คู่ที่3นะ เร็วๆเถอะพี่ เผื่อบางคนเขาอาจจะหวังแบบ พิวอย่างเงี้ย เนาะ โอ้โหตัวที่3แล้วนะเกียวด้าตัวที่3ทำไมมันเตยแบบนี้เนี่ย เกียวด้าตัวที่4แล้วมันก็จะมาที่ตัวที่1เชื่อไหม โอ้ตัวนี้เรามีแล้วนะ ความสามารถมันก็คล้ายๆกับไอ้ เนวาน่าที่ถูกปลูกอะ คล้ายๆกับไมอานะไม่ใช่ไมอาสิไกอามันถึงตอนสร้างเมืองนะแต่อย่างอื่นก็กระโปง ลูเซียอย่าบอกนะโอ้โหอนูบิส โอ้โหเพื่อนๆ ตอนนั้นผมโอ้โหเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะถ้าเพื่อนๆแบบยังไม่มีอนูบิสอ่ะ โอ้โหไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ โอ้โห คือแบบอย่าพลาดนะทุกคนต้องบอกว่าห้ามพลาดเลย โอ้โหอานูบิสไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้แต่ว่าผมมีแล้วไงสำหรับคนที่ยังไม่มีควรทำนะ อยากได้เจ้าหญิงมายูแต่ก็ไม่เป็นไรเจ้าหญิงเกลด้าก็มา เร็วๆเถอะพี่ มาสักทีเนาะ ดิมิเตอร์ตัวสุดท้ายแล้วนะเจ้าหญิงเกลด้าเชื่อเถอะ เจ้าหญิงมายูก็ได้เจ้าหญิงมายูโอเคไม่เป็นไรโหเป็นอะไรที่แบบเกินคาดนะทุกคนสามารถเอามารวมได้ถ้าใครยังไม่มีอนูบิสอะโหดนะตัวเนี้ย